ครับ ตอนนี้ก็รอบที่สองนะครับบันทึกรอบสองเมื่อกี้ สัญญาณไม่ดีครับ คลื่นหายครับ สำหรับคลิปนี้จะอัดลง YouTube ในวันนี้เลยนะครับทั้งเฟซนะครับ ติดตามชมได้นะครับ คลิปแก้บนนะครับ
ถ่ายข้างหน้าหน่อยพี่
โอ้โห ผาบอกอยากเห็นหน้าเลย นะครับนะครับ นี่รอบที่สองแล้วนะครับ เราบนไว้สองรอบนะครับ ไม่ใช่บนไว้สามรอบครับพูดผิด ตอนนี้ช่างภาพต้องออกข้างหน้าก่อนครับ บอก สำหรับช่างภาพจะเดินยังไงก็ขออโหสิกรรมนะครับ ว่าจังหวะเสียแล้วครับตอนนี้ โอเคป๋าอย่างนี้ชัดเจนเลยป๋า ตอนนี้เหมือนผู้มีบารมีนอกธรรมนูญเลยป๋าเนี่ย โอ้โหชัดมากครับชัดมาก อันนี้รอบสามแล้วนะครับ ถ้าได้แชมป์จากญี่ปุ่นครับจะเอามโหรีปีพาทมากินครับคราวนี้ อาจจะเป็น ลำโพงที่ในโรงงานก็ได้ครับเขาเรียกอะไรนะเครื่องเสียงในโรงงานนะครับ เช่ามาเลยครับ ทำไมเดินไปครับรอบนี้ครับปวดแขนใช่ไหมครับ <laughs> เจ๊ไม่ต้องเดินไปที่ผมถ่าย
ชาพยศพี่
เดินจนป๋าตามไม่ทันนะป๋าจะวิ่งอยู่แล้ว <laughs> โอ้โหผม เดินมาถ่ายข้างหน้าไม่ใช่พาเดินไปนั่น โอเค ครับ
เรียงหน่อยเรียงหน่อย
สาว
เรียงหน่อย
โอเคครับ ถ่ายข้างหน้าหรือข้างหลังครับ ตอนนี้เราก็ทำครบแล้วนะครับทั้งสามรอบนะครับ
เจมาเร็วๆ
ตอนนี้เราจะคอมมิตเมนต์นะครับฟ้ายืนข้างหน้า
ทางนี้มาทางนี้
นี่คือรอบนี้จบแล้วนะครับการบันทึกวิดีโอการมาขอบคุณสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับที่เราทำให้ ชื่อเสียงของหลวงปั๊มโด่งดังนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จ ก็แค่นี้ก่อนนะครับ